สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
ยินดี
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 ต้อนรับ
ต้อนรับ
ต้อนรับเข้าสู่
เข้าสู่รายการ
เข้าสู่รายการ
รายการ
กระ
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 เทยอยาก
เทยอยากรู้
เทยอยากรู้ตุ๊
รู้ตุ๊ดตู้อยาก
ตุ๊ดตู่อยากเล่า
ตู่อยากเล่า
เล่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วาไรตี้สาระน่ารู้และเรื่องราวของเพศสร้างสรรค์ที่คุณหาไม่ได้จากรายการอื่นแน่นอนค่ะ
ค่ะพบกับพวกเรานะคะเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มทางช่องไทยวิชั่นชาแนลค่ะ และสามารถรับชมทางอินเทอร์เน็ตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ บี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ และยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มากับทางรายการนะคะ ที่เบอร์ สี่หนึ่งสองสามสองสามสอง นะคะ หรือจะโฟนอินทางช่วงท้ายที่เบอร์ ศูนย์สองสามหนึ่งสองศูนย์สี่สองสี่ ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถกดไลค์หรือกดถูกใจที่หน้าแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แองเจิลกอสซิป หรือค้นหาคำว่ากะเทยอยากรู้ ตุ๊ดตู่อยากเล่าได้ค่ะ
อ่า
สวัสดีตรุษจีนย้อนหลังนะ
สวัสดี
เฮง
คะ
ค่ะ
เฮงต้นปี
เป็นยังไงบ้าง
พี่นัทวันนี้ใส่ชุดต้อนรับไอ้นี่มา
ก็
ต้อนรับตรุษจีน
เลยส่ง
ก็วันนี้
ชุดชี
ท้ายตรุษ
มาก
เปรี้ยวมากขอบอกโอ้
จีนเลย
ตามตามสโลแกนตรุษจีนเพราะ
เล็ดแดงแบบว่า
ใช่
เออ
ว่าถ้านอกเหนือเทศกาลนี้แล้วดิฉันก็คงไม่กล้าใส่ออกบ้านไปไหน
ไหม
อ่ะพูดถึงตรุษ
นะคะ
ค่ะ
จีนแล้ววันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเป็นควันหลงตรุษจีนเหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นข่าวที่สลดใจนิดนึง ได้ยินข่าวกันหรือเปล่าที่พลุระเบิดที่สุพรรณบุรี
ค่ะ
สุพรรณได้ยิน
อ๋อใช่ได้ยิน
โอ้
น่ากลัวม
ได้ยินได้ยิน
น่ากลัวมากนะคะ
าก
วันนี้ก็เลยจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ที่สุพรรณบุรีอย่างที่ว่ามีงานตรุษจีนเป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นทุกปีที่ยิ่งใหญ่มาก
อ่า
แต่
อืม
ค่ะ
ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อพลุระเบิดมีคนตายถึง สี่ คนและผู้บาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คนนะคะ
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่งานตรุษจีนพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรอุทยานแห่งชาติมังกรสวรรค์ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีนายบรรหารศิลปอาชาและนายชุมพลศิลปอาชาเป็นประธานในพิธีนะคะ
ค่ะ
เกิดเหตุระเบิดขึ้น
อ
โดยแรงระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้บ้านเรือนกว่า
ื ม
ห้าสิบ หลัง
อือฮึ
อืม
กุฏิวัดพระธาตุและมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า
ค่ะ
สามสิบ คน
ค่ะ
อีกทั้งมีผู้เสียชีวิตด้วยถึง
อ
สี่ คน เป็นืชาย
ม
ผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตนี่คือคนที่จุดเหรอ
สามคนหญิงหนึ่งคน คนที่จุดพลุซึ่งเขาบอกว่า
โอ้ ย
ลำตัวขาดออกจากกัน
โอ
อ๋
เลย
้ยก็คือผู้เสียชีวิต
อ
จริง
ก็คงต้องอยู่ใกล้ๆอะเนาะ
ใช่ คือเขาเป็นคนจุดพลุทั้งนั้นเลยที่
คือระเบิด
เออ
ที่เสีย
ตรงนั้นปุ๊บตาย
สงสาร
ชีวิต
เลย
อือฮึ
ใช
แล้วแล้วเราจุดชนวนของอุบัติเหตุครั้งนี้คือ
่ อุบัติเหตุครั้งนี้คือเกิดจากแท่นพลุที่จุดอะเอียง
อ่าฮะ
อ่า
มันก็เลยไปชนใส่พลุที่เขากองไว้เยอะๆอะ
อืมก็เลยเป็น
แล้วก็
เพื่อ
ในนี่ก็เลยบึ้
บึ้มทีเดียว
ก็คือบึ้
มทีเดียวเลย
โอ้ต
มหมดทุกอย่าง
น่ากลัวเนาะ
าย
เลยจริง
ดูน่ากลัว
เรามีคลิปให้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม ซึ่งงานนี้นะคะมี คนสุพรรณเนี่ยก็ไปชมกันมากมาย มีมียาย่าไปด้วย
อืม
มีจอยริล
อืม
จอยเรนานีเป็นพิธีกรเนาะ
ณีไปเป็นพิธีกร ก็มีดารามีเซเลบอะไรไปมากมาย
จริงๆน่าน่ากลัวมากเลยเนาะจาก
อ่ะเดี๋ยวขอคลิปด้วยนะคะก็
งาน งานสังสรรค์เนาะ
โดยนายในงานนี้มีนายจองชัยเที่ยงธรรม อดีตรองเลขาธิการพรรคชาติไทยเนี่ย
อันนี้เป็นส่วนของคลิปนะคะ
ค่ะเดี๋ยวดูคลิปก่อน อืม ตอนนี้ก็ยังสวยงามอยู่ แต่พอสักพักหนึ่ง
บึ้มใช่ไหม
จะต้องดูดูช่วงที่มันจะมีแบบแสงเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ คือบึ้มนี้แหละ บึ้มนี้แหละ
ว้าย
ว้าย
เนี่ยคือบึ้มที่ระเบิด
จากข้างล่าง
แต่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้เอ๊ะอะไร
คนอาจจะคิดว่าเออจุดแบบ
แต่คนเออแต่คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะวิ่งแตกตื่นกันไปหมดแล้ว
เฮฮาอะไรอย่างงี้
คนที่ถ่ายก็ไม่รู้ด้วยนะว่าระเบิด
ค่ะ
คิดว่าอุ๊ยอลังการจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเขา เอาแบบอยู่ดีแบบบึ้มขึ้นมาเป็นแบบสวยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ คือไม่รู้ว่าระเบิด
มันน่ากลัวจริงๆนะ
อ๋อมันเป็นควันแล้วเนี่ยเห็นไหม
มาก เหมือนปรมาณูเลยอ่ะ แบบบุ้มขึ้นเนี่ย
เฮ้ยสงสารคนที่
ใช่
จริง
เขา
มันระเบิดบึ้มทีเดียวคือแบบว่า
นี่ค่ะ
ของ
คือระเบิดเหมือนระเบิดปรมาณูยิ่งใหญ่มาก โดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงจุดพลุช่วงสุดท้ายของงาน อืม แต่ว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็จุดพลุแบบสวยงามตอนจบอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายปรากฏว่าระเบิด
ค่ะ
คนก็คนที่อยู่ใกล้ๆแตกตื่นนี้หมดแต่
อืม
แต่มีคนบางส่วนที่ไม่รู้ว่าเป็นระเบิด ก็เฮ้ชมชมกันสวยงาม
อืม
คนที่อยู่บนเวทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นระเบิด
ค่ะ
แต่
อ๋อ
คือมันไม่ไกลมันไม่ห่างจากเวทีมากห่รอ
พอ ใช
เขาบอกว่ามันอยู่ด้านหลังหรือเปล่า
มันมีมังกรตัวใหญ่ๆอ่ะกั้นไว้ ซึ่งถ้าไม่มีมังกรตัวนั้นหมด
อ่าฮะ
หรอ
คือสิ้นสิ้นหมดทั้งงานเลย ก็ไฟไหม้บ้านเรือนกว่าร้อยหลัง
โอ้
มีคนเสียชีวิตคนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คือคือข้างหลังคือข้างหลังเวทีอ่ะคือโดนหมดเลยถูกไหม
มากมาย ใช่ ข้างหลังคือ มีมีหลุมลึกกว่าหนึ่ง หนึ่งถึงสองเมตรอ่ะ
อือฮึ
ประมาณหกหลุม
โห
อืม หลัง
อ๋อ
งานใหญ่เลยนะเนี่ย
จากนั้นก็มีการ ส่งส่งคนที่บาดเจ็บไปโรงพยาบาลโดย โดยวันรุ่งขึ้นก็มีนายบรรหารแล้วก็ ครอบครัวรวมถึงหน่วยงานต่างๆ ไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเขาก็จะให้มีความช่วยเหลือเต็มที่โดยผู้ที่เสียชีวิตก็จะได้เงินค่าทำศพครอบครัวละ
อือฮึ
สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะได้เพิ่มอีก
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน โดยนายบรรหารศิลปอาชาแล้วก็รวมถึงมารดาคุณหญิงแจ่มใสและลูกสาวก็ได้แสดงความเสียใจแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือเต็มที่นะคะ
อืม
ยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจไว้ด้วย
ถือว่าเป็น
สงสารเขา
อ่า
โศกนาฏกรรม
อืม
เนาะ
ย่อมๆเลยเนาะ
ฮะ
ขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม และไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็พักเรื่องซีเรียสกันดีกว่า
อืม ใช่
อ่าฮะ
จะมีอะไร
ปวดหัวเนาะจริง
มีอะไรตลกมาเล่าอีกแล้วอะพูด
ซีเรียสเนาะ อ่ะ
ๆ
จริง
เออ
เรื่อง
อ่าเช่น
ขอตลกบ้าง
ๆคือสมัยก่อนพวกเราก็เป็นกระเทยหัวโปกถูกไหม
อ่าฮะ
อ่า
แล้วเวลากระเทยหัวโปกมีแฟนอะผัวจะโดนล้อว่าอะไรคะ
อุ้ย เป็นเกย์
อัดถั่วด
โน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 อัดถั่วดำถูกไหม
ใช่ไหม อ๋อ
ระวังกินถั่วดำนะ
อัดถั่วดำระวังกินถั่วดำนะอย่างงู้นอย่างนี้
เลิศเลิศเลิศ
โซยถั่วดำ
เราก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะมันคืออะไรวะอ่ะตอนอันเนี้ยคือจะมาบอกเหตุผล้
เออ อยากรู
ว่าอัดถั่วดำมันเกิดจากเกิดขึ้นจากอะไรนั่นเอง
ที่มา เออ
ที่มานะคะก็คือว่ามันต้องย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้ว
อ่าฮะ
อืม
คือยังไม่เราไม่เราเกิดไม่ทันแน่นอนหนังสือพิมพ์ชื่อสีกรุงใครเกิดทันไหมหนังสือพิมพ์สีกรุง
ไม่ไม่ไม่
เก่ามาก
ไม่มีใครเกิดทันคือมันคงเก่ามาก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 
เก่าเก่า
ตีพิมพ์เมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองสี่เจ็ดแปด
ค่ะ
สองสี่เจ็ดแปด
เรื่องมีอยู่ว่า
ยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะคะตอนนั้นอะ
นายการุณผาสุกชื่อเล่นของนายเนี่ยชื่อนายถั่วด
อ๋อนี่ฉันพอจะ
นายถั่วด
ำแล้วได้กระทำผิดกระทำชำเราและค้าประเวณีเด็กชาย
เดาออก อืม อ๋อ
แต่อายุแค่ สิบถึงสิบห้า ปีเด็กมาก
ำอือฮึก็ยังเด็กอยู่นะ
เด็กมากคือประมาณมสามนั่นเอง
ค่ะ
อืม
ตอนไปสืบสวนเนี่ยตอนไปสืบสวนเพื่อจับนายคนนี้ก็เจอเด็กผู้ชายอยู่สองคน
อุ้ยตาย
ซึ่งตำรวจก็เอาเด็กผู้ชายสองคนนี้ไปให้แพทย์ตรวจสอบแล้วก็บอกว่ามีแผลมีแผลทางเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก
อ๋อ
อุ้ยน่ากลัวฉีกขาด
เสร็จปุ๊บนางก็เลยพาดหัวข่าวชื่อเหมือนถั่วดำนู่นนี่นั่นกับอะไรอย่างงี้เด็กชายก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นว่าถั่วดำถั่วดำถั่วดำนั่นเองแต่ว่าคืออันนี้เป็น
อ๋อเข้าใจ
generation เราละมีคำหนึ่งจ้ะตุ๋ย
อืม ตุ๋ย
ตุ๋ย
เออเออก็คือ
เออตุ๋ย
อันนี้ได้ยินบ่อย
เออระวัง
นาย
อันนี้ได้ยิน
โดน
ตุ๋ยหรือเปล่า
บ่อยจริง
ตุ๋ยนะระวังโดนตุ๋ยนะคือคืออะไร
คืออะไร
คล้ายๆกันค่ะนั่นคือนายนายคนนี้ชื่อตุ๋ยมีลักษณะเดียวกัน
อีกแล้วอ่าเออ
เมื่อปีเร็วๆนี้มากสองห้าสี่หนึ่ง
อืมอืม
รุ่นเรานั่นเอง
รุ่นเรา
มีข่าวเกี่ยวกับว่าข้าราชการคนนี้ชื่อตุ๋ย
ๆค่ะ
ได้ชื่อเล่นว่าตุ๋ยเนี่ยแหละได้ไปทำมิดีมิร้ายกับเด็กชายคนหนึ่งซึ่ง
อ๋อ
ทวารทางทวารหนักเหมือนกันแล้วก็หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ขึ้นขึ้นพาดหัวข่าวว่าตุ๋ยตืดๆอันนี้ก็เลยเป็นความหมายดังกล่าวแต่ว่า
อ๋อ ก็คือเอาชื่อมาใช
ในปัจจุบันน่ะมีการแยกศัพท์สองคำนี้ใช้ไม่เหมือนกันคือการอัดถั่วดำเนี่ยสามารถใช้กับผู้หญิง
้
ที่ผู้ชายไปมีเพศสัมพันธ์กับทวารหนักของผู้หญิง
ทำไมต้องมองหน้ากันด้วย
อะไร
อะไรเนี่ยโอเค
ไม่มีอะไรหรอกฉันก็มองหน้ากันแล้วหัวเราะ
รวมกับผู้หญิงด้วยก็คือ
อ๋อผู้หญิงก็ใช้ได
ใช่ผู้หญิงก็ใช้ได้ส่วนตุ๋ย
้
เออ
เนี่ยเฉพาะผู้ชายกับผู้ชายเท่านั้น
อ๋อ อุ้ยตายละ
เออ
เออมันเป็น
ฉันก็งงอยู่นะว่าอัดถั่วดำนี้ที่มาจากอะไร
อ่าฮะแต่ฉันเข้าใจคำว่าตุ๋ยจริงๆ
เออ
เพราะเพราะ
เพราะมันยังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ไงตุ๋ย
เพราะจุ๋ยชอบเอ้ยเพราะจูนชอบตุ๋ยเพราะจูน
อ๋อจูน
อ่า
ชอบตุ๋ยคนอื่น
น่ากลัวอย่าเอานิสัยตัวเองมาใช้สิไม่ได้นะ
อ้าวก็เป็นเพื่อนกับแล้วกูชอบหลุยตุ๋ยกันเหมือนกัน
เออ โอ้
ไม่ไม่ไม่แค่มีอะไรคล้ายๆกันเฉย
แร ง อ่าโอเคแล้ว
โอเค โอเคโอเค
ส่วนเรื่องต่อมานะคะพักคลิปร้อนๆของดิฉันไว้ก่อนแล้วก็มาดูคลิปอีกคลิปหนึ่ง
อ่า เจ้าของคลิปมีอะไร
แล้วก็มาดู
มาเผย
แล้วก็มาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นคลิปที่เอ่อมีผู้ชายคนหนึ่งพาสุนัขขึ้นลิฟต์แล้วก็
อืม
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 ลืมสุนัขไว้แล้วก็เหตุการณ์เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปเชิญดูที่คลิปช้าวีนะจ๊ะ
อ๋อ
อ่าคลิปมา
เปิดอ่า มาเร็วนะกลัวถูกวีน
อ่า อ่าแล้วนางลืมนางลืมหมาไว้
นางลืมหมา
หมาข้างนอกเหรอ
เออเข้าใจปะ
โอ๊ย
แล้วก็ลิฟต์อะนางลืมลิฟต์ไปแล้วกดไม่ทัน
อุ๊ย อุ๊ย
อ่ะหล่อนหล่อนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
น้องหมาเป็นไรไหมอ่ะ
หมา
ในลิฟต์ลิฟต์ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนางก็ไม่รู้จะทำยังไง
คือสายจูงหมาอยู่ข้างใน
ใช่ นางลืมนางลืมลากหมานางเข้ามานี่คือลิฟต์นางขึ้นไปแล้วนะ
อ้าว โอ้อีนี่
เนี่ยสามสิบสี่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เออนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเราไม่ควรลืมสุนัขเราไว้นะเพราะว่าจริงๆแบบเล็กๆน้อยๆหมามันก็ไม่รู้นะว่า
ถืออุ้ยตายแล้ว
อืม
ขึ้นลิฟต์มันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นไหมแล้วตอนนี้นางลงมาเชือกขาด
เออ อุ๊ย สะคือคือเชือกยังอยู่อ่ะ
เชือกยังอยู่แต่สุนัขอยู่ไหนวะ
คือรู้ไหมว่าสุนัขตายหรือเปล่า
น่ากลัวมันคงจะตกลงไปแล้วละมั้ง
เห็นเขาบอกว่าไม่ใน เออในคลิปมันไม่ตายนะ
แต่ว่ามันงับมัน
อือฮึ
นี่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 ดูเหตุการณ์
อาจจะ
เออ
เหตุการณ์ปะ
นางก็ลงชั้นเดิม
โอ้เออมีนี้ให้ดูด้วย
นี่เหตุการณ์จากนอกลิฟต์นอกลิฟต์
อุ้ยตายแล้วไม่กล้าดูไม่กล้าดูอ่ะ
เออหมาก็ต้องแบบ ลากขึ้นไปด้วยแน่เลยอ่ะ
นั่งตลกเนาะ
หรือว่าจะ
นี่ไงนางลืมไว้นางลืม
อ่ะฮะ
อีนี่อย่าบังฉันสิ
ไว้อ่ะ ชะนีหนีไปลูก
ชะนีหนี
อ่ะชอบคำนี้จริงๆเลยชะนีหนีไปเนี่ย
ฉัน
อ้าวดูดิอ้าย
ว้าย ว้าย
ว้ายอุ๊ย
อุ้ยโชคดีที่มันขาดนะ
อุ๊ยตายแล้วแต่ดี
อุ้ยฉัน
แต่ละเออชะนีดีนะ
อ่าโอเคชะนีคนนี้ดีว่ะโอเค
เออชะนีดีนะเออ
แต่ดีที่หมาไม่เป็นไรอุ้ยตายแล้ว
ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
สงสารหมาจังเลยอ่ะ
อุ้ยโชคดีที่มันสายขาดนะ
พี่นัทแล้วพี่นัทเคยดูข่าวอันนี้มา
มันวิ่งตามเข้าลิฟต์ไปด้วยอ่ะ
อ๋อย
อุ้ยตายแล้ว
อือฮึ
อุ้ย
อุ้ยตายทำไมมีเรื่องสลดใจอ่ะวันนี้
ไม่ ฉันก็เคยเห็นในข่าวที่เหมือนประมาณคนหนีน้ำท่วมแล้วเอาหมาไปไว้กับผูกไว้กับระเบียงอ่ะแล้วหมา
อ๋อ อ๋อได้ดูได้ดูได้ดูเออได้ดู
ได้ดูใช่ไหมแล้วเหมือนมันหิวมันก็เลยกระโดดลงมาก็กลายเป็นเหมือนผูกคอตาย
ผูกคอตายเออ
อ๋อเอออันอัน
ได้ดูได้ดู
น่ากลัวมาก
นั้นเศร้ามาก
น่ากลัว
อ่ะ
แล้วตอนแล้วตอนน้ำท่วมที่บ้านหลอดเอาหลอดไปผูกไว้ตรงไหน
น่ากลัว
พี่นัทไหนบอกเราบอกว่าจะไม่กัดกันแล้วเนี่ย
<laughs> บนคือ บนคือนางอยู่บนคาน
โนไม่เคยบอกลูกเรื่องนี้คุณแม่ไม่เคยบอกนะบางทีอ่ะ
อ่ะเออ
เอาจริง วันนี้เรามีเรื่องอุทาหรณ์เยอะจัง
อืม มีแต่เรื่อง
อ่าฮะ
อุทาหรณ์เยอะเนาะ
แต่มันน่ากลัวเนาะอ่ะเรื่องจูนบ้างจะเป็นเรื่องจรรโลงสังคมปะ
ต่อไป ต่อไปการเลือกน้ำหอมให้เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละ
อ๋อ
เออ
คน
อืมดู
โอ้
จู
ดี
ตายแล้ว
นอ่านอ่านแล้วก็เลือกใหม่นะคะ
เออดูดี
จริงๆเขาบอกว่าผิวคนเราตอบสนองแบบกับน้ำหอมแตกต่าง
อืม
อืม
กันอ่ะฮะพี่นัทเป็นอย่างพี่นัทพี่นัทเป็นคนผิวอะไร
อืม
ผิวผสม
ผิวผสมเหรอเขาบอกว่าคนที่ผิวผสมเนี่ยควรใช้น้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ
อืม
อ่า
อือฮึแล้วมันจะดูแบบว่าละมุนเพราะว่าถ้าใช้น้ำหอมกลิ่นเข้มเกินไปอ่ะ
อืม
เหมือนประมาณว่าฮอร์โมนเหมือนเหงื่อมันแบบว่ายังไงอ่ะมันแตก
มันไปตีกันกับ
เออมันไปตี
เออเหงื่อ
น้ำหอม
กันแล้วมันจะทำให้
มันจะตีกัน
อืม
ฉุนอือฮึก็ควร
อ
อ๋อ
ใช้แบบกลิ่น
ืม
อ๋อเหรออุ้ยนี่นี่ขวดสีฟ้าเนี่ยดาวีดอฟใช้อยู่ชอบ
soft ใช่ก็ควร อือหือก็ชวนก็ควรใช้กลิ่น soft soft พอกลิ่นเบาๆเหมาะกับพี่นัทไง
เออ
ค่ะ
เบาๆ soft
เออเบา
อ
อืม
ๆใช่ไหมนิ่งๆ
ๆเอื
ม
อ
ซอฟซอฟ
เบาๆ soft ๆอือหือ
อืมกัดโพ
อ่ะยังไงล่ะ
คืออะไรยะ
<laughs> เอายังไงล่ะ
คืออะไรยะ
เออเอาต่อเอาต่อลูกลูก
อ่ะ
แล้วเขาบอกว่า
ไปต่อให้ได้ลูกอ่ะ
ต่อ
บอกว่า
อ่ะต่อมาต่อมาลูก
บอกว่าคนผิวมันอ่ะฮะ
อ่านี่ฉันผิวมันฉันผิวมันอืม
อือฮึเขาบอกคนผิวมันก็ควรที่จะใช้น้ำหอมกลิ่นอ่อนๆอีก
อ่าอ่อนเหรอ
จริงๆเพราะมันจะไปตีกันกันอีกแล้วมันจะกลายเป็นฉุนอือฮึ
อ๋
อ่า
แล้วส่วนคนผิวแห้งก็ต้องอ่อนๆอีก
อ
ไม่
อ๋อ
<laughs> ผิว
ไม่
ใช่ไหม
แห้งอาจจะต้องแบบฉีดเยอะๆอ่าอ่าผิว
ไม่ พี่เบสเป็นคนผิวแห้งปะ
อ่าแห้ง
เขาบอ
แห้ง
ก็ได้
กว่าคนผิวแห้งเนี่ยจะใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรก็ได้เพราะมันตอบสนองกับร่างกายเราหมดเพราะ
ได้หมด
อืม
แล้วคนผิวแห้งเนี่ยสามารถดูดซับน้ำหอมได้นานกว่าผิวอื่น
อืมแล้วถ้าเป็นน้องจูนผิวแพ้ง่ายล่ะคะ
อ๋อ
ก็น้องจูนก็ไม่ใช่น้ำหอมอะนะคะ ทุกวันนี้ใช้น้ำอบแล้วค่ะ
โอ้น้ำอบ
ปรุงตัวเองไม่กล้าใช้น้ำหอมนะคะ
เออ
เออมันเล่นมันเล่นนางเล่นตัวเองว่ะ
น้ำอบน้ำปรุง นางกัดตัวเองกลัวคนอื่นกัด
มีมีมี
ไม่วันนี้กลัวพูดจริงๆกลัวพี่นัทมากเลยไม่กล้ามองหน้า
มีผู้
ทำไม
มีผู้มี
พี่นัท
อะไรหรอต้องกลัวฉัน
ผู้ร่วมรายการบอกว่าน้องจูนใช้น้ำล้างตีน
ไม่รู้ฉันเป็นอะไรวันนี้
สารแหน
วัน่นี้ฉันไม่รู้อะไรฉันกลัวเธอมากอือหือแล้วเขาบอกว่าคน
กล้า
เออ
ที่ผิวเหงื่อออกง่าย
มีเอส เอ็ม เอส บอกพี่เบิร์ดก็ใช้น้ำอบราดหน้าหรือเปล่า
ใช่ ว้าย
อุ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เบิร์ดเข้ามาจะเกิดการยิงเกิดขึ้นนะคะ
โอ้เดี๋ยวต้องฟ้องพี่เบิร์ดนะคะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่น้ำอบนั่นน้ำมะพร้าว
แล้วเขาบอกว่าฟังก่อนคนที่ผิวเหงื่อออกง่ายอือหือ
เอ้า
อืม
เขาบอกว่าควรที่ไม่จริงๆอ่ะไม่ควรที่จะใช้น้ำหอมกินอะไรเลย เพราะมันจะไประคายเคืองกับผิว แล้วก็จะทำให้แสบและแพ้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นควรหยุดอยู่เฉยๆ
อืม
อืม
อือหือก็มีเคล็ดลับมาฝากแค่นี้สำหรับการเลือกน้ำหอมให้เหมาะกับสภาพผิว
อ่า อ่า
อืมแบบ
อ่ะฮะ
อืม
นี้
ส่วนเบรกหน้าเมื่อกี้ช้างเชือกหนึ่งได้โดนได้โดนพาดพิงไปเรื่อง
อืม
ใช่
น้ำหอมแล้วเบรกหน้าเราจะดูช้างกัดตั๊กแตนกันนะ
ถูก
โอเคค่ะ
ฮะช้างกัดตั๊กแตน
ค่ะ
เนี่ยไอชุดมันเขียวแยกแยกแยก
อ๋อ พบกันเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ